ขอใส่ปลาร้าหน่อย ชูรสเสร็จเรียบร้อยจ้ะตำแตง เอาใส่จานเลย ยั่วน้ำลาย ลองทำดูนะ กับมะเขือเทศนะคะมะนาวก็ใส่ลงไปเลย บีบลงไป ทำยังไงเราจะเห็นเนี่ยแค่นี้เนาะ จัดจานไว้เรียบร้อยจ้า เทจวดลงไปเลย เสร็จแล้ว ตำแตงสไตล์ใจใจมันนี่มันนี่จ้า เสร็จเรียบร้อย ทำยังไงเราจะเห็นเนี่ยแค่นี้เนาะ จัดจานไว้เรียบร้อยจ้า เทจวดลงไปเลย มากินด้วยกันนะคะเสร็จแล้ว น่ากินไหมเอ่ย จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดจ้า เสร็จเรียบร้อยจ้ะตำแตง เอาใส่จานเลย เสร็จเรียบร้อยจ้ะตำแตง เอาใส่จานเลย นะคะ นะคะมีผักแกล้มอร่อยๆนะคะตำแตงจ้า เสร็จแล้ว ตำแตงสไตล์ใจใจมันนี่มันนี่จ้า ใส่พริกไปสี่เม็ดแบบขอแบบจวดๆก็เอาแตงลงไปเลย รสชาติ วันนี้ขอเผ็ดนิดนึงเนาะ นี่ เสร็จแล้วจ้าเมนูเสร็จเรียบร้อย ใส่พริกไปสี่เม็ดแบบขอแบบจวดๆก็เอาแตงลงไปเลย กับมะเขือเทศนะคะมะนาวก็ใส่ลงไปเลย บีบลงไป เลย สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาทำส้มตำ ตำแตงนะคะ เฮ้ย สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาทำส้มตำ ตำแตงนะคะ กับมะเขือเทศนะคะ มะนาวก็ใส่ลงไปเลย บีบลงไป เสร็จเรียบร้อยจ้าตำแตง เอาใส่จานเลย เฮ้ย สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาทำส้มตำ ตำแตงนะคะ สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาทำส้มตำ ตำแตงนะคะ รสชาติ วันนี้ขอเผ็ดนิดนึงเนาะ นี่ เสร็จแล้วจ้าเมนู ยั่วน้ำลาย ลองทำดูนะ ยั่วน้ำลาย ลองทำดูนะ สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาทำส้มตำ ตำแตงนะคะ มากินด้วยกันนะคะ เสร็จแล้ว น่ากินไหมเอ่ย จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดจ้า ชอบนัวก็ใส่เยอะนะจ๊ะ จัดไปค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาทำส้มตำ ตำแตงนะคะ กับมะเขือเทศนะคะ มะนาวก็ใส่ลงไปเลย บีบลงไป เสร็จเรียบร้อยจ้ะตำแตง เอาใส่จานเลย ขอใส่ปลาร้าหน่อย ชูรสช้อน เพื่อความแซ่บ กับมะเขือเทศนะคะมะนาวก็ใส่ลงไปเลย บีบลงไป ทำยังไงเราจะเห็นน่ะแค่นี้เนาะ จัดจานไว้เรียบร้อยจ้า เทจวดลงไปเลย ชอบนัวก็ใส่เยอะนะจ๊ะ จัดไปค่ะ ใส่พริกไปสี่เม็ดแบบขอแบบจวดๆก็เอาแตงลงไปเลย ช้อน เพื่อความแซ่บ กับมะเขือเทศนะคะมะนาวก็ใส่ลงไปเลย บีบลงไป น้ำปลาร้านัวๆ เขย่าก่อน สามช้อน เพื่อความแซ่บ น้ำปลาร้านัวๆ เขย่าก่อน สามช้อน ขอใส่ปลาร้าหน่อย ชูรส มากินด้วยกันนะคะเสร็จแล้ว น่ากินไหมเอ่ย จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดจ้าช้อน เพื่อความแซ่บ ชิม เสร็จเรียบร้อยจ้าตำแตง เอาใส่จานเลย มากินด้วยกันนะคะเสร็จแล้ว น่ากินไหมเอ่ย จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดจ้า ใส่พริกไปสี่เม็ดแบบขอแบบจวดๆก็เอาแตงลงไปเลย ขอใส่ปลาร้าหน่อย ชูรส น้ำปลาร้านัวๆ เขย่าก่อน สามช้อน เพื่อความแซ่บ เสร็จเรียบร้อย ใส่พริกไปสี่เม็ดแบบขอแบบจวดๆ ก็เอาแตงลงไปเลย